My old girlfriend, there's another diamond ring.
Sailing across in Calerca to the land of our fathers and mothers, the boat is the namesake of the place.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีหูฟังตัวใหม่มาแนะนำนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าหูฟังที่เป็นแบบ full size Bluetooth Noise Cancelling เนี่ยมาแรงมากๆครับ ตอนนี้เนี่ยก็เลยมีสินค้าที่มีความน่าสนใจนะครับจากทาง Shure นั่นเองครับผมโดยรุ่นที่หยิบมารีวิวในวันนี้นะครับก็คือ Aonic 50 ครับผม สำหรับเจ้า Aonic 50 นะครับต้องบอกว่าเป็นหูฟัง Full Size Bluetooth นะครับจากทาง Shure นั่นเองครับผมต้องบอกว่า Shure เนี่ยเริ่มเข้ามาทำตลาดในส่วนของหูฟังไลฟ์สไตล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งรุ่นที่หยิบมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยก็คือ Aonic 50 โดยตัว Aonic 50 เนี่ยนะครับเป็นหูฟังที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับแน่นอนว่าพอแบรนด์ใหญ่อย่าง Shure ขยับมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยรับรองได้ว่าตัวหูฟังรุ่นนั้นๆเนี่ยจะมีสเปคและคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมแน่นอนครับผมและสเปคของเขานะครับต้องบอกว่ามาพร้อมกับบลูทูธนะครับเวอร์ชัน 5.0 นะครับตามมาตรฐานสากลณปัจจุบันนี้เลย นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับในส่วนของระบบตัดเสียงรบกวนนะครับที่ช่วยให้การฟังเพลงของคุณเนี่ยนะครับมีอรรถรสแล้วก็ได้ยินรายละเอียดเสียงที่เพิ่มเติมนะครับและยังมาพร้อมกับระบบ Environment Mode ซึ่งก็คือตัวระบบ Ambient ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองครับผมสามารถดึงเสียงจากภายนอกนะครับเข้ามาให้เราได้ยินได้โดยที่ไม่ต้องถอดหูฟังเลยครับ ต้องบอกว่าทาง Shure เนี่ยนะครับเขายังมีตัวแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถเข้ามาปรับแต่งในส่วนของการตัดเสียงรบกวนนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Environment Mode ด้วยนะครับมี EQ ภายในแอปให้ปรับนะครับแต่ว่า EQ นี้เนี่ยนะครับจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราเล่นเพลงผ่านตัวแอปของเขาเท่านั้นนะครับซึ่งตัวแอปของเขาเนี่ยใช้ชื่อว่า Shure Plus Play นั่นเองครับผม โดยจะมีให้ดาวน์โหลดนะครับทาง App Store และก็ Google Play Store นะครับ นอกจากนี้ครับ อย่างที่บอกไปว่ามาพร้อมกับบลูทูธ 5.0 นะครับ แน่นอนว่า codec ที่ทาง Shure ให้มาเนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มสุดๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น SBC AAC aptX aptX HD aptX Low Latency และ LDAC ครับผม เรียกได้ว่าเป็น codec ที่ครอบคลุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์จากค่ายไหนเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพแน่นอนครับสำหรับการใช้งานต่อเนื่องนะครับ ทาง Shure เนี่ยเขาบอกว่าสามารถเล่นต่อเนื่องได้นานสูงถึง 20 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับผม นอกจากนี้นะครับในส่วนของตัวไมโครโฟนนะครับก็มี built-in มาให้นะครับ เวลาที่เราคุยโทรศัพท์เนี่ยเรียกได้ว่ามีความคมชัดนะครับ แน่นอนว่าทาง Shure เองเนี่ยเขาก็มีเทคโนโลยีนะครับในการทำในส่วนของไมโครโฟนอยู่แล้วนะครับเขาเอาเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยนะครับมาใส่ไว้ใน Aonic 50 ตัวนี้ด้วย เวลาคุยโทรศัพท์เนี่ยจากที่ได้ทดลอง test มานะครับต้องบอกว่ามีความคมชัดสูงนะครับสามารถพูดคุยด้วยน้ำเสียงปกติได้เลยนะครับปลายสายเนี่ยสามารถรับเสียงเราไปอย่างคมชัดมากๆครับ ในส่วนของตัววัสดุนะครับต้องบอกว่าทาง Shure เนี่ยเขาก็จัดเต็มมาให้เลยนะครับในส่วนของตัว headband นะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะก็คือจะเป็นแผ่นหนังนะครับแล้วก็ภายในด้านที่สัมผัสกับบริเวณศีรษะเนี่ยนะครับก็จะเป็นโฟมที่มีความนุ่มนะครับยังมีปั๊มลายที่เป็นโลโก้ของ Shure เอาไว้ด้วยนะครับเรียกได้ว่ามีความสวยงามทีเดียวนะครับแล้วก็ใส่ได้อย่างกระชับมากนะฮะนอกจากนี้ครับในส่วนของตัว ear pad เองเนี่ยก็มีความนุ่มแล้วก็หนาเช่นกันนะครับจากที่ทดลองใส่มาเนี่ยก็ถือว่ามีความสบายพอสมควรนะครับไม่รู้สึกว่ามันบีบหรือกดหัวมากจนเกินไปนะฮะบริเวณที่เป็นตัวก้านนะครับก็จะใช้เป็นตัววัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับผสมกับตัวโลหะนะครับทำให้ตัวก้านเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้ก็ยังสามารถปรับระดับได้นะครับเผื่อใครที่มีศีรษะที่ขนาดใหญ่นะครับก็สามารถปรับเพิ่มให้มีการสวมใส่ที่กระชับมากยิ่งขึ้นได้ครับ และนอกจากนี้ครับในส่วนของตัวปุ่ม control ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะอยู่ทางฝั่งด้านขวาทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับเป็น Play Pause นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงก็สามารถควบคุมได้จากที่ด้านขวานี้เลยนะฮะและยังมีในส่วนของตัวสวิตช์นะครับที่เราสามารถเลื่อนเพื่อเปิดปิดโหมดต่างๆได้นะครับจะเป็นเลื่อนขึ้นแบบนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัว environment mode หรือ ambient นั่นเองครับถ้าเกิดว่าเราปรับลงมานะครับก็จะเป็นการเปิดระบบตัดเสียงรบกวนหรือ noise cancelling นะครับที่ทำให้เรามีบรรยากาศในการฟังเพลงที่ดีขึ้นครับมีเสียงรบกวนแทรกเข้ามาน้อยลงมากนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของตัวช่องเสียบสายมาให้นะครับเผื่อว่าเราไม่อยากจะฟังผ่านบลูทูธเนี่ยก็สามารถเอาสายที่ทาง Shure เขาแถมมาให้นะครับเอามาเสียบที่ช่องทางฝั่งซ้ายนี้ได้เลยนะครับก็ต่อสายเล่นได้ตามปกตินะฮะในส่วนของการชาร์จไฟนะครับก็จะใช้เป็นช่อง USB Type C นะครับผมตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากจะเป็นช่องชาร์จไฟแล้วเนี่ย Shure เขายังได้ใส่ในส่วนของตัวชิป DAC นะครับซึ่ง ชิป DAC เนี่ยทาง Shure เขาไม่ได้บอกว่ามันเป็นชิปของค่ายไหนนะครับก็เรียกได้ว่าตอนที่ผมทดสอบเนี่ยสามารถเล่นไฟล์เพลงที่เป็น 24 บิต 96 ได้เลยนะครับผ่านช่อง USB-C ตรงนี้นะฮะและยังสามารถใช้งานร่วมกับตัวคอมพิวเตอร์นะครับทั้ง Windows และ Mac OS ได้เช่นกันครับ ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับเราก็สามารถเชื่อมต่อตัวหูฟังนะครับเพื่อปรับแต่งในส่วนของ Environment Mode ได้นะครับซึ่งค่า default ของเขาเองเนี่ยนะครับก็จะอยู่ตรงกลางนะครับประมาณ 50% นะครับซึ่งเราสามารถปรับเป็น Max ได้นะครับตอนที่ผมทดลองเนี่ยต้องบอกว่าตัว Environment Mode เนี่ยนะครับพอเราปรับเป็น Max ปุ๊บเนี่ยมันสามารถดูดเสียงจากภายนอกเข้ามาให้เราได้ยินได้เยอะมากนะครับเรียกได้ว่าไม่ต้องถอดหูฟังเลยนะครับถ้าเกิดใครที่จะใช้โหมดที่เป็น environment เนี่ยนะครับผมแนะนำว่าให้เปิดเป็น max สุดไปเลยนะครับรับรองว่าเราสามารถได้ยินเสียงจากภายนอกเนี่ยได้ครบถ้วนแล้วก็ทิศทางเนี่ยดูดีมากๆครับไม่รู้สึกว่าเสียงมันหลอกแต่อย่างใดครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของ noise cancelling เนี่ยเราก็สามารถปรับเพิ่มลดได้นะครับโดยเขาจะมีให้เลือก2แบบด้วยกันครับก็คือ normal แล้วก็ max นั่นเองครับผมก็แนะนำว่าให้ปรับเป็น max แล้วกันครับเพื่อการใช้งานที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับผมนอกจากนี้ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่ามีฟีเจอร์อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับซึ่งก็คือเขาสามารถดึงเอาเพลงนะครับที่อยู่ในโปรแกรมเล่นเพลงที่ติดเครื่องมานะครับอย่างใน iPhone เนี่ยนะครับเขาก็จะดึงจาก Music ที่เราลงเอาไว้ในตัวเครื่องนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมก็มีเพลงที่ซื้อเอาไว้จากใน iTunes Store นะครับก็ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็จะไปดึงเอาเพลงเหล่านั้นเนี่ยนะครับเอามาอยู่ในตัวแอปพลิเคชันนี้เลยนะครับทำให้เราสามารถเล่นเพลงผ่านตัวแอปนี้เลยก็ได้ครับและความพิเศษของตัวแอปนี้นะครับก็คือตัว EQ นะครับเราสามารถปรับ EQ ต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเน้นในเรื่องของเสียงร้องนะครับจะปรับเป็น flat หรือจะปรับเป็น Bass Boost ก็สามารถทำได้ผ่านตัวแอปพลิเคชันนี้ได้เลยครับและแน่นอนครับว่าในตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับก็ยังมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับหากทาง Shure ปล่อยเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่ๆเข้ามาเนี่ยนะครับในตัวของแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนเรานะครับเราสามารถเข้ามาอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับผ่าน OTA ด้วยตัวแอปพลิเคชัน Shure Plus Play นี้ได้ทันทีครับผม ในส่วนของโทนเสียงนะครับเรามาพูดถึงกันสักนิดนึงนะครับต้องบอกว่าเป็นแนวเสียงที่มี character เฉพาะตัวสูงมากๆนะครับใครที่เคยใช้หูฟังของทาง Shure ที่หรือที่เป็น full size มาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นในรุ่น Shure 440 นะครับ840 อะไรแบบนี้นะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยนะครับให้น้ำเสียงประมาณนั้นเลยนะครับก็คือให้น้ำเสียงที่มันมีความคมชัดนะครับมีความเที่ยงตรงสูงนะฮะแล้วก็ความ color ต่างๆเนี่ยจะไม่เจอจากในหูฟังรุ่นนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นหูฟังแบบมอนิเตอร์ที่ ให้น้ำเสียงที่มีความแม่นยำแล้วก็มีความสมจริงมากๆนะครับต้องบอกว่าน้ำเสียงของ Aonic 50 เนี่ยนะครับให้ความเที่ยงตรงสูงนะครับเหมือนกับที่ทางศิลปินเนี่ยเขาตั้งใจดีไซน์เสียงออกมาแบบนั้นเลยนะครับเป็นเสียงที่มีความแฟลตนะครับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจัดจ้านหรือว่ามีความหนาทึบอะไรเลยนะครับน้ำเสียงสไตล์แบบนี้เนี่ยหลายๆคนมักจะชอบครับโดยเฉพาะคนที่เป็นกลุ่มที่เป็น นักดนตรีนะครับหรือเป็นคนที่ต้องใช้งานในการบันทึกเสียงต่างๆนะครับเวลาที่เราอยู่นอกสถานที่เนี่ยเราก็สามารถได้ยินเสียงเหล่านั้นเหมือนกับที่เราอยู่ในห้องอัดเลยครับ โดยย่านต่ำนะครับต้องบอกว่าเป็นเบสที่คุมโทนได้ดีมากครับตัวเบสของเขาเนี่ยนะครับเป็นเบสที่ทุ้มลึกนะครับแต่ว่าเนื้อเสียงของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ลูกใหญ่มากมาเป็นโทนแบบกระชับหน่อยนะฮะแล้วก็ย่านเสียงกลางเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นเสียงกลางที่มีความเป็นธรรมชาติสูงนะครับเนื้อเสียงเนี่ยคมชัดกำลังดีนะฮะสามารถแยกชิ้นดนตรีนะครับซ้ายขวาได้ดีมากเพราะว่าตัวนี้เนี่ยให้เวทีเสียงที่กว้างทีเดียวครับ แล้วก็ในส่วนของการ ฟังเพลงนะครับต้องบอกว่าเสียงกลางตัวนี้เนี่ยให้การฟังเพลงที่รู้สึกว่ามันปราศจากเสียงที่ปรุงแต่งนะครับเวลาที่เราฟังพวกเสียงเครื่องสายนะครับเสียงกีตาร์หรือว่าจะเป็นเสียงเครื่องดนตรีประเภทอื่นอย่างเครื่องเป่าหรือว่าเป็นเปียโนแบบนี้เราจะรู้สึกว่าเสียงที่ได้ยินผ่านตัว Aonic 50 เนี่ยนะครับมันมีความสมจริงนะครับเหมือนกับที่เราได้ยินในห้องอัดเลยนะฮะและย่านเสียงแหลมของเขาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นเสียงแหลมที่มีความตรงเคลียร์ชัดนะครับและเป็นความชัดแบบที่เป็นธรรมชาติซึ่งก็คือไม่ได้ชัดแบบว่าจะแจ้งหรือว่าเป็นชัดแบบมีแหลมที่มันเป็นประกายพลิ้วอะไรแบบนั้นนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ย แฟลตในทุกๆย่านเสียงเลยก็ว่าได้ครับทางด้านเสียงร้องนะครับตัวนี้เนี่ยตำแหน่งของเสียงร้องเนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับเป๊ะๆเลยนะครับเวลาที่เราฟังเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันไม่พุชมาด้านหน้าหรือว่าไม่ขยับถอยไปด้านหลังจนเกินไปนะครับมันจะอยู่ในตำแหน่งที่กำลังรู้สึกว่า มันเป็นวงดนตรีจริงๆนะครับมันให้เสียงที่มีความใสนะครับมีความคมชัดและถ่ายทอดรายละเอียดของเสียงเนี่ยได้อย่างครบถ้วนมากๆนะครับ และหากใครที่ชอบฟังเพลงนะครับที่เป็นเพลงที่มีบรรยากาศในการฟังเยอะๆนะครับอย่างเช่นพวกคอนเสิร์ตนะครับต้องบอกว่า Aonic 50 เนี่ยสามารถถ่ายทอดเอา ambient ต่างๆนะครับเป็นบรรยากาศที่อยู่ในคอนเสิร์ตเนี่ยเอามาให้เราได้ยินได้อย่างครบถ้วนและก็มีความคมชัดโดยที่ไม่มีการทับซ้อนกันนะครับระหว่างเสียงบนเวทีและเสียงระหว่างคนดูนะครับถือว่าเป็นการแยกชิ้นดนตรีที่ยอดเยี่ยมมากๆครับตามแบบฉบับของ Shure นั่นเองครับผม โดยทาง Shure นะครับดีไซน์หูฟังแบบนี้ออกมานะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเสียงที่มีความสมจริงสูงนะครับช่องไฟนะครับเวทีหรือแม้แต่ตำแหน่งชิ้นดนตรีต่างๆเนี่ยสามารถระบุทิศทางได้อย่างชัดเจนและแม่นยำมากๆครับเรียกได้ว่าเป็นหูฟังที่น่าสนใจมากในช่วงราคานี้เลยครับผมราคาของ Shure Aonic 50 ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าไม่แพงอย่างที่หลายๆท่านคิดนะครับเพราะว่าฟีเจอร์ต่างๆที่อัดแน่นมาเนี่ยอยู่ในราคาเพียง 14,900 บาทเท่านั้นเองครับผมและยังมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะครับได้แก่สีน้ำตาลแบบนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นสีดำนะครับอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบสีไหนมากกว่ากันนะครับผมโดยตอนนี้ก็มีสินค้านะครับพร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถคลิกเข้ามาที่เว็บไซต์munkonggadget.com นะครับหรือว่าจะเข้ามาซื้อผ่านทาง Shopee มั่นคงแก็ดเจ็ทก็ทำได้เช่นกันครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของ Shure Aonic 50 นะครับเป็นหูฟังที่ครบเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโทนเสียงฟีเจอร์และสเปคต่างๆนะครับและยังสามารถใช้งานร่วมกับคอมพิวเตอร์ได้อีกด้วยนะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยมาพร้อมกับตัวชิป DAC ที่เล่นไฟล์ 2496 ได้ด้วยนะครับเหมาะกับคนที่ต้องการหูฟังที่มีฟีเจอร์ครบนะครับ Noise Cancelling ได้นะครับและยังสามารถเล่นไฟล์คุณภาพสูงได้นะครับก็ใครที่สนใจตอนนี้เนี่ยสามารถเข้ามาทดลองฟังได้นะครับตอนนี้ก็จะมี demo อยู่ที่สาขาอมรินทร์พลาซ่านะครับผมส่วนสาขาอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะทยอยตามไปอีกทีนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาติดตามชมกันนะฮะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ